ก็มาแล้วครับผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่หน้าเกมแล้วนะวันนี้ผมก็งบประมาณ 13,000 14,000 แล้วจัดหนักเท่าไหร่ครับย้ำเกมนี้ครับ Horus Eye นะดวงตาครับดวงตาแห่งความมั่งคั่งหรือเปล่าโอเคเข้าไปเลยท่านผู้ชมไม่เสียเวลานะครับ ก็มาแล้วครับท่านผู้ชมครับก็เราก่อนที่เราจะไปทำอะไรก็ต้องไปดูอัตราการจ่ายมันสักหน่อยท่านผู้ชมนะนี่นะครับ แผงสุดนี่นะเป็นตัววายนะครับตัวนกตัวนี้นะ scatter คืนนี่นะครับตึกอะไรเนี่ยโบนัส scatter อะไรเนี่ยนะ วายครับผู้ชมนี่แพงสุดท่านผู้ชมกังหันนะ กังหันหรือกังเขนนะเนี่ยนี่หมาครับหมาอะไรเนี่ยด้วงครับโอเค A ถึง10เหมือนเดิมนะอักษรครับวันนี้งบ 13,700 ครับ จัดหนักสักหน่อยนะนานๆมานะ โอเคท่านผู้ชมมาผมจะ bet ไปที่90 บาทแล้วกันเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ โอเคครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกำลังใจกันด้วยนะคำเตือนนะครับคลิปนี้ก็ไม่แนะนำให้ทำตามเหมือนเดิมนะครับรับชมว่าความสนุกและความบันเทิงพอฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งครับมาเลยครับ เอาแล้วเอาแล้วท่านผู้ชม ซื้อ bet 90กันไปเลยครับ มา เริ่มสิครับ10 free spin ดวงตาดวงตาแห่งโชคลาภไม่มาเรียบร้อยนะท่านผู้ชม เอาแล้วเอาแล้วไม่มาเลยเย็ดเคแล้ว เอ้ยโอ้โหท่านผู้ชม ไม่มาเลยเว้ย เฮ้ย โอ้ดีนะผมยังไม่ซื้อหนักนะท่านผู้ชม ซื้อไปสี่เอาละมาละมาละเปลี่ยนเป็นอะไรอะ ตัวเจโหได้แค่สี่โอ้ยด้วงว่ะเฮ้ยด้วงสี่เว้ยเฮ้ยเย็ดเคได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยไม่ได้นี่ว่ะ เอาแล้วตัวอะไร ตัว J5 ครับผู้ชมแน่นอนเฮ้ยด้วงด้วงโอเค โอเคทีนี้แน่นอน mega win นะผู้ชม ซื้อไปประมาณเกือบ 4,000 นะผู้ชม เย็ดเคแล้วครับ โอ้โหลูกนี้ซื้อ120ไปเลยนะครึ่งเกือบครึ่งอ่ะ กอไปเลยนะผู้ชมนะมับ 9,100 ไอ้ตูด โอ้โหทำ มาดวงเอาแล้วครับดวงตามาอีกแล้ว โอ้เปลี่ยนเป็นรูปอะไรอะไม่มีนี่หว่า อดแดกสิครับท่านผู้ชม ดวงตาโอ้โหอีกโอ้โหหมดแล้วท่านผู้ชมนะ โอเคสิครับกำไรสิครับ 18,000ท่านผู้ชมมีมา 13,000 ฝ่านะ โอเคกำไร 4,000 แล้วท่านผู้ชม ทีนี้จะเกลือไหมวะไม่น่าเกลือนะ ซื้อเบ็ด100เลย 6,000 กว่าบาทครับ ทีนี้กำไรอีกก็สบายนะท่านผู้ชมนะ กลับมาก็ต้องกำไรหน่อยนะกลับมาแล้วครับผม <laughs> เย็ดเค โอเค มา กลับมาก็ต้องมีเฮสิวะ ไปครับไปต่อ โอ้โห เงียบกริบขอหนึ่งที โอ้ยดวงตากูไม่มาเลย เอ้ยโอ้โหตายแล้ว มาสักทีดิเปลี่ยนเป็นอะไร โอ้ยเฮ้ยดวง เย็ดแค่4โอเคอยู่โอ้โหท่านผู้ชมนึกว่าไม่ได้กินนะ กอเลยครับ ดวงเอ้ามาอีกแล้วท่านผู้ชม โอ้โหน้อยว่าน้อยว่า อดแดกสิครับอย่างนี้ โอ้โหวายไม่หล่นนะวายไม่หล่นนะ มา อ๊บ น่าจะเป็นว่าอะไรวะโอ้ย K5 ไปแล้วท่านผู้ชม โอ้โห ไปดูกันเลยถ้าเสียก็เสียไม่มากนะงวดนี้นะมับ A5 เอานก โอ้โหนก4เองได้3ไอ้ตูตัวแพงด้วย ที่สุดท้ายแล้ว ไม่มาครับผู้ชมโดนนะ โอเคต้องได้อีกครั้งหนึ่งนะผู้ชม 4,300 ครับโอ้โหเสียไปหน่อยเสียไปหน่อย 17,000 ซื้อไปอีกทีนึงอะเท่าเดิมนี่แหละ 17,100 เหลือพันเหลือ 11,000 นะผู้ชม หรือประมาณ 5,000 กว่าบาทนะ โอเคครั้งนี้แหละรู้ผลจริงงบ 13,000 โอ้โหดูด้วงมาดิ ไม่มาเหรอขอหน่อยครับเอาว่ามันแจกดีเย็ดแค่โอ้โหตาย ขอหน่อยขอหน่อย โอ้ท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าดวงตาไม่มานี่เน่านะ เป็นไรอะ10ไปดิ พัดไปพัด4ยังได้อยู่ท่านผู้ชมมับก็ให้เมกาไปครับ โอเคเลย ไม่น่าเสียแล้วนะผมขอดูนะเพราะว่าทีนี้ผมก็คงจะเลิกแล้ว ถือว่ามา3 ครั้งแล้วไง แต่ก็คงไม่เท่าไหร่นะน่าจะอยู่ประมาณ 2,000 กว่านะท่านผู้ชมเฮ้ยแค่ 4,000 ไอ้ตูด อ๊บ มา โอ้ยตัวคิวตัวหมานี่เอาหมา3ก็ได้สิครับ โอเคอย่างนี้ 6,000 กว่าแล้ว ขออีกสักดอกคุณผู้ชมจริง มับ อีกแล้วจะได้ไหมเนี่ย โหดวงสองอดแดก เย็ดแค่ ขออีกทีขออีกทีหมดแล้วท่านผู้ชมนะโอเคครับหอมปากหอมคอมางบมา 13,700 เหลือ 18,000 ครับท่านผู้ชม โอ้โหท่านผู้ชมนะ ครั้งนี้ครั้งที่4ครั้งสุดท้ายจริงๆนะ โอเคผมจะโอ้ย200ผมไม่ไหววะไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอา100 บาทนี่แหละ 18,000 นี่แหละดูที่จะเหลือเท่าไหร่ ซื้อไปที่ 5,000 ครับ 5,200 มา ถึงจะขาดทุนผมก็คงไม่ขาดทุนนะเพียงแต่กำไรหมดเท่านั้นเองอ่ะเย็ดเค มา ดวงตาดวงตาดวงตา ดวงตาดวงตานิรภัย มับ โอ้โหเจเฮ้ยดวงเฮ้ยดวงห้าเย็ดเค บานตะไทยนะมึง โอ้โหดีแล้วแข็งใจเอาอีกเที่ยวหนึ่งนะผู้ชมจะเลิกครั้ง3อยู่แล้วครับผม ต่อเลยนะครับมับ 10,000 ครับเย็ดเค <laughs> นี่แหละนี่แหละกลับมาครั้งนี้ โอเค อีก7ครั้งขออีกสัก2ครั้งจริงๆ เหลือ6แล้วเย็ดเคมาอีกครั้งหนึ่ง ขออีกครั้งหนึ่งครับผมไอ้ตูด โอ้โหท่านผู้ชม มันจะไม่ให้แล้วสิเพราะเราแตกไปไงเย็ดเค อะไรครับโอ้ยตัวคิวกับหมาจะได้เหรอวะ โอ้ยกลาก ขอครับขอครับ โอ้ยผมดีใจไปหน่อยนะผู้ชมนะ โอ้โหไม่มาแล้วที่สุดท้ายไอ้ตูด ไม่มาแล้วผู้ชมนะโอเคครับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เลย รวมเงินสิครับ เย็ดเคกำไร 10,000 บาทแล้วพอแล้วผู้ชมนะ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เลยผู้ชมนะกำไร 10,000 บาทมีมา13,000 ฝ่านะผู้ชมนะ